ต้มเส้นก็ประมาณห้านาทีนะคะ ได้ที่แล้วแล้วก็ได้ถึงเวลาแล้วแล้วก็เอาเส้นออกมาเนาะ เส้นออกมาพักไว้ก่อนนะคะ เอาเส้นออกมาพักไว้ก่อน ใส่ชามไว้ก่อนนะคะ ทอดเส้นมาม่า แทนเส้นบะหมี่เหลือง ดูซิว่าจะออกมาเป็นยังไงคะเนี่ยก็ครั้งแรกเหมือนกันที่แม่ลองทำดูเนาะเพราะนึกอยากนะ อยากกินข้าวซอยแต่วัตถุดิบไม่มีไม่ครบ แค่นี้เราก็กินได้แล้ว เดี๋ยวรอจะออกหน้าตาแบบไหนเนาะสักครู่นะคะ อ่าเส้นมาม่าก็ทอดเสร็จแล้วนะคะทุกคน หน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ หลังจากเราใส่เครื่องปรุงมาม่าไปซึ่งมันเป็นเหมือนกับผงต้มยำนะคะ มันก็จะเป็นเหมือนผงกะทิผสมอยู่ในนั้นอยู่แล้วเนาะ มะพร้าวป่นเนี้ยนะคะ กะทิผงอยู่ในนั้นอยู่แล้ว แล้วก็คลุกพริกแกงไป หลังจากเราใส่เครื่องปรุงมาม่าไปซึ่งมันเป็นเหมือนกับผงต้มยำนะคะ มันก็จะเป็นเหมือนผงกะทิผสมอยู่ในนั้นอยู่แล้วเนาะ มะพร้าวป่นเนี้ยนะคะ กะทิผงอยู่ในนั้นอยู่แล้ว แล้วก็คลุกพริกแกงไป สีสันจัดจ้านมากเลยนะคะ ดูสิคะน้ำแกง เข้มข้นมากเลยนะคะเนี่ย ทีนี้เราก็มาชิมปรุงรสนะคะว่ามันขาดอะไร มันหวานไหม ขาดเค็มขาดอะไรเราก็จะเพิ่มรสชาติของเราเติมเข้าไปนะคะ เป็นเครื่องเคียงที่เราหาได้จากตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นในวันนี้หาอะไรได้ก็เอามาเลย น่าทานไหมคะ ทีนี้ก็ใส่ไปเลย มีอะไรก็ใส่ไปนะใส่ไป ใส่ไป ใส่ไป มีอะไรก็ใส่ไป เครื่องเคียงของเรา ใส่ไป ใส่ไป เสร็จแล้วน่าทานไหมคะ รสชาติหวานพอกินแล้วรสชาติจัดจ้านอยู่ ร้อนอยู่นะคะ อากาศอยู่นะคะ เย็นมาก เส้นก็ ดูเส้นสิ เหนียวนุ่ม เส้นของ มาม่าใหญ่นะคะ มันจะเป็นเส้นใหญ่ เส้นอวบๆนะคะเหนียวเหนียวนุ่มๆใช้ได้ค่ะ อามาทานกันค่ะ ขอจบคลิปก่อนนะคะคราวหน้าย่าจะทำอะไรก็ดูคลิปต่อไปของย่านะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ มีเครื่องเคียงที่เราหาได้จากตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นอะไรหาอะไรได้ก็เอามาเลย เพิ่มผงกะหรี่ให้ความหอมไปนิดนึงนะคะ